มาวาดสายไหมกันดีกว่านะคะ พี่เพสกี้ก็ได้ร่างภาพสายไหมที่มาพร้อมกับเค้กหน้าน้องแมวน่ารักเอาไว้แล้ว เราก็จะไปตัดเส้นกันต่อเลยค่ะ โดยสำหรับการตัดเส้นในรูปนี้ พี่เพสกี้ว่าไม่มีอะไรยากนะคะ เพียงแค่วาดลงไปอย่างมั่นใจได้เลย ก็จะได้เส้นที่คมชัดแล้วนะคะ และเวลาตัดเส้นเนี่ย น้องๆก็อาจจะค่อยๆผ่อนน้ำหนักมือในบางจุด หรือลงน้ำหนักมือในบางส่วนนะคะ เพื่อให้ในภาพของเราเนี่ยมีทั้งเส้นหนักเส้นเบา ภาพก็จะดูมีมิติและน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ในส่วนของการลงสีก็มีสเต็ปเหมือนเดิมนะคะ พี่เพสกี้ก็จะลงสีพื้นลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงแสงเงากันค่ะ โดยในส่วนของกระโปรงพี่เพสกี้จะเติมลายลงไปด้วยสีม่วงนะคะ จะได้เข้ากับผมของสายไหมนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ